ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้เชากล้วยชากังราวของเรานะครับก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสําหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับลองมาแวะชิมชเฉาก้วยแท้ๆกันก่อนนะครับเฉาก๊วยชากชาังราวของเรานะครับเป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับเฉาก้วยนั้นนะครับเป็นพืชสมุนไพรจีนนะครับที่นําเข้าจากประเทศจีนนะครับเรานําเข้าจากประเทศจีนก็นกลองมาชิมชเฉาก้วยแท้ๆกันดูซิว่า,าวเฉาก๊วยแท้เนี่ยกับเฉาก้วยตามท้องตลาดนั้นมันแตกต่างกันยังไง สำหรับท่านที่ยังไม่เคยรับประทานฉกกว้วยแท้ๆก็ลองแวะมาชิมกันก่อนเฉากล้วยน,น,นั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้ว ก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับเช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัดนะครับลดค,ความดันโลหิตส,สูงแก้กลามเนื้อ<ๆ>อักเสบข้ออ<ๆ>ักเสบตับอักเสบ<ๆ>แล้วก็บาหวาน<ๆ>อันนี้คือประโยชน์ของเฉาก<ๆ>๊วยนะครับ,รบเราอยากให้ท่านได้กินของที่มีประโยชน์กับร่างกายก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับอากาศร้อนๆนะครับหรือว่าอากาศไม่ร้อนก็ กินกันได้นะครับรบ,บางคนบอกว่าอ,อากาศเย็น,ยนกินได้ไหม,ไไหมอากาศเย็นๆก็กินได้นะครับ,ค,รบคือเฉกาก๊วยเนี่ยนะกินแล้วแก้ร้อนไหนได้นะครับ,ค,รบคือคน